สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำมะละกอทอดกรอบๆอร่อยๆทำไว้ให้เด็กๆที่บ้านกินก็อร่อยนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มไก่ หรือว่าซอสมะเขือเทศซอสพริกก็อร่อยดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมส่วนของมะละกอค่ะ นำมะละกอไปปอกเปลือกแล้วล้างให้สะอาดนะคะ จากนั้นนำมาขูดเป็นเส้นค่ะ ขูดเป็นเส้นบางๆนะคะ วางน้ำหนักมือนะคะ อย่ากดแรงจนเกินไปนะคะ เวลาเรานำไปทอดจะทำให้ไม่กรอบนะคะ ก็จะขูดเป็นเส้นบางๆแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้เลยค่ะ ก็กะกะเอานะคะ ถ้าบ้านไหนมีสมาชิกเยอะนะคะ ก็ทำหมดลูกเลยก็ได้นะคะ อันนี้เราจะกินแค่ประมาณ 2-3 คนนะคะ ก็จะทำประมาณนี้ค่ะ จากนั้นมาทำส่วนของแป้งทอดกรอบค่ะ แป้งทอดกรอบที่ใช้นะคะ เราจะใช้แป้งทอดกรอบที่ปรุงรสมาแล้วนะคะ หรือถ้าหากใครไม่มีนะคะ ใช้เป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ เลือกตามชอบได้เลยค่ะ จากนั้นนำแป้งทอดกรอบมาคลุกกับเส้นมะละกอที่เราเตรียมไว้ค่ะ ส่วนแป้งทอดกรอบนะคะ ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ ถ้าใครชอบแบบแป้งหนาๆนะคะ ก็ใส่เยอะหน่อย ถ้าใครชอบแบบบางๆนะคะ ก็ใส่น้อยหน่อยค่ะ จากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ คลุกไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าตัวแป้งจะเกาะติดกับเส้นมะละกออย่างทั่วถึงค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนำไปทอดได้เลย ตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ รอให้น้ำมันร้อนได้ที่ จากนั้นนำมะละกอลงไปทอดได้เลยค่ะ พยายามทำแผ่นบางๆนะคะ จะได้กรอบๆไม่อมน้ำมันด้วยค่ะ ทอดด้วยไฟกลางไปเรื่อยๆจนแป้งเริ่มเซตตัว พอแป้งเริ่มเซตตัวแล้วก็พลิกกลับด้านนะคะ จะได้กรอบอย่างทั่วถึงค่ะ จากนั้นก็ทอดให้กรอบเหลืองดีเลยค่ะ กรอบเหลืองดีแล้วตักขึ้นพักไว้สะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูมะละกอทอด สูตรนี้ทำง่ายมากๆ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ